ทันTech
ธุรกิจออนไลน์กลายมาเป็นธุรกิจที่หลายๆคนวาดฝันในการทำรายได้ให้กับตนเอง บางคนทำเป็นอาชีพเสริม บางคนทำเป็นอาชีพหลัก แต่ใครก็ตามที่กำลังคิดจะเริ่มต้นหาเงินจากสื่อออนไลน์อย่างอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะก็ ต้องฝึกที่จะเรียนรู้รูปแบบ และลักษณะของการทำธุรกิจออนไลน์ เพื่อไม่ให้ตัวเองถูกหลอกหรือตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพได้ หลายครั้งที่เรามักจะเห็นข้อความโฆษณาในลักษณะของการชวนเชื่อว่า ทำงานออนไลน์ การันตีรายได้ หรือหาเงินออนไลน์จากเวลาว่าง สองถึงสาม ชั่วโมง หากคุณเป็นผู้หนึ่งที่ต้องการมีรายได้จากโลกออนไลน์ มีข้อควรระวังดังต่อไปนี้ คุณกำลังติดต่อกับใคร การพบเห็นข้อความประกาศในอินเทอร์เน็ต หรือโพสต์ที่แสดงตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนั้น เป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าใครเป็นผู้ลงประกาศ ดังนั้นการตรวจสอบผู้ลงประกาศจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยเบื้องต้นควรดูจากเว็บที่ให้ลงประกาศ ซึ่งในบางเว็บไซต์จะมีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน สามารถสร้างความเชื่อถือที่ดีได้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ควรนำเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไปสืบหาว่าคนอื่นๆมีการกล่าวถึงอย่างไร ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ ที่สำคัญคืออย่าเชื่อใจใครง่ายๆ หากยังไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างรอบคอบ ระวังผลตอบแทนที่สูงเกินจริง การประกาศในอินเทอร์เน็ตผู้ลงประกาศจะกล่าวอ้างอะไรก็ทำได้ง่ายๆ เพียงใช้คำพูดที่จูงใจ อ้างถึงผลประโยชน์ที่ชวนสะดุดตา และกระตุ้นไปที่ความโลภของมนุษย์ ซึ่งในความเป็นจริงคงไม่มีใครทำธุรกิจใดที่รู้เคล็ดลับการหาเงินมากๆ แล้วมาชวนคุณไปทำแน่นอน การใช้จำนวนเงินรายได้สูงๆมาจูงใจ ก็เพื่อต้องการหาประโยชน์จากคนที่ไปสมัครเข้าร่วมธุรกิจ หรือเรียกว่าเป็นการหาเงินจากคนอยากได้เงินอีกต่อหนึ่ง เห็นโฆษณาที่ถือธนบัตรเป็นปึก หรือคลี่ธนบัตรเป็นใบพัด รีบหลีกให้ไกล ภาพแบบนี้จะพบบ่อยในโลกออนไลน์ จะเป็นลักษณะของการอวดอ้างเกินจริง เพื่อจูงใจให้ผู้พบเห็นสนใจ บางคนอาจถ่ายภาพกับบ้านหรู รถสปอร์ต และเงินจำนวนมากๆ หากไตร่ตรองดีๆ จะพบว่าสิ่งที่เห็นเข้าข่ายโฆษณาชวนเชื่อ โดยนำวัตถุต่างๆที่คนอยากได้มาจูงใจ ถ้าคุณเห็นโฆษณาในลักษณะนี้ จะอ่านดูก็ได้เพื่อเป็นความรู้ แต่อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด อย่างไรก็ตามการหางานออนไลน์นั้นเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งผู้ที่สนใจควรจะศึกษาให้มากก่อนลงมือทำ นอกจากการหาของมาขายออนไลน์แล้ว คุณยังสามารถรับจ้างทำงานออนไลน์ได้อีกตามความถนัดของตัวเอง เช่นการแปลภาษา การเขียนบทความ งานทำเว็บไซต์ ทำภาพกราฟิก ทั้งนี้หากคุณเป็นคนมีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ การหาเงินออนไลน์ก็ไม่ใช่เรื่องยาก และไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการหลอกลวง ให้ผู้อื่นมาจ่ายเงินสมัครสมาชิก เพื่อหวังร่ำรวยจากการทำงานออนไลน์ในระบบที่หลอกลวง